พร้อมยัง
อ๋อน้ำจืด มิเซอร์มิเซอร์อะไรวะ
อากงอย่าบัง
มาแล้วนะครับ ระเบิดไหม เอ
เย้
้
เอาไปหาเลขสิ
ไปดูเลขหน่อยเร็ว เมฆไปดูเลขเร็ว
อ่ะตั้งวงแจกไพ่ อ่า
เอาเมฆยืนตรงนี้ตลอดเลยเหรอ โอ้โห ยืนตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหม
เลขอะไรอ่ะ
<laughs> เอาต่อไปตาคิวน้องนนท์มาจูดครับ
ไม่ แค่ดูเฉยๆว่าเลขอะไร เลขไปอยู่ไหนแล้วอะ
นี่เรามาสำรวจ
รถประทัดจุดตรง